กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บนะครับต้นพันธุ์กระจับ3ออเดอร์นะครับจำนวนทั้งหมด 40 ต้นนะครับ ส่ง 3 จังหวัดตามนี้เลยนะครับ ต้นกระจับที่เราจำหน่ายนะครับ รอบนี้เราไปเก็บในสระให้นะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือนะครับ แบบนี้ สังเกตได้นะ ถ้าเก็บในน้ำลึกในสระนะครับก้านจะเรียวเห็นไหม เรียวแบบนี้ ตลอดทั้งแนวเลย แต่ถ้าเราปลูกไว้น้ำตื้น อย่างเช่นในคูนะครับคูน้ำลึกประมาณ1 เมตร ก้านจะพองน้ำ เห็นไหม เมื่อกี้เรียวนะครับ นี่พองต่างแค่นี้นะครับ ปลูกได้ทุกระดับน้ำจริงๆนะครับ ต้นก็เหมือนเดิมไซส์เท่านี้นะครับ ขอบใบ ไปรูปใบเรื่อยเลยเห็นปะนิ่มๆนะครับ นิ่มมากไม่ใช่หนาม รากฝอยเขียวๆฟูๆแบบนี้นะครับ นี่ ฝักกระจับนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นฝักกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับ สามารถเก็บไปต้มกินได้นะครับ ต้นกระจับเป็นพืชน้ำที่ขยายพันธุ์ไวนะครับ มันจะแตกต้นอ่อนหรือว่าแตกไหลเนี่ยออกจากบริเวณข้อนะครับนี่เห็นปะนี่คือต้นอ่อนนะครับ นี่ แตกบริเวณข้อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับต้นพันธุ์อ่อนๆแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราล้างคัดใบไว้ให้แล้วเป็นมัดละ10นะครับ จะได้แยกลงถุงได้ง่ายๆ นี่ก็เป็นสระนะครับสระที่เราปลูกเอาไว้ที่เราไปเก็บมาลงเรือเก็บไปนะครับ ปลูกได้เต็มสระเลยนะครับ หากใครสนใจปลูกเราปักตะกร้าไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ